บี วิวนี่พี่ว่าจะซื้อกระเป๋าใบนี้อะกุชชี่สวยไหม
พี่แจง นี่ พี่ไปถอย iPhone สิบสาม Pro Max มาเลยเหรอ
ใช่ เมื่อวานตอนเย็นอะแวะไปซื้อมา บี พี่ ยืมเงินบีสักหมื่นหนึ่งสิ
รายชื่อพวกนี้นี่คือดีลเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่บีอันนี้รายชื่อสปอนเซอร์เราทั้งหมดเลย
อืม อืม โอเค
อ้าวพี่แจง
เอ้าพี่แจง
วิวบีอันนี้เอกสารนะพี่ตรวจให้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อโอเค
เดือนนี้ก็ปิดจ็อบ
เย้สักที
นี่วันนี้สิ้นเดือนเงินเดือนออก
อืม
บีวิวนี่พี่ว่าจะซื้อกระเป๋าใบนี้อะกุชชี่สวยไหม
เออ พี่แจง เอาอีกแล้วเหรอพี่ เดือนที่แล้วพี่เพิ่งซื้อบ้านใหม่อ่ะผ่อนเดือนตั้งสองหมื่นเลยนะ แล้วเดือนนี้พี่จะเอาอีกระเป๋ากุชชี่นี่อีกอ่ะ ราคามันแรงมากเลยนะคะพี่ พี่เบาได้เบาหน่อยไหม
อืมบีแค่เนี้ยขนหน้าแข้งพี่แจงเขาไม่ร่วงหรอกพี่แจงนะเขาเป็นถึงผู้จัดการบริษัทเราเงินเดือนตั้งหลายหมื่น
ใช่บีพี่อะตัวคนเดียวไม่มีภาระอะไร เงินเดือนออกอะพี่ทำงานหนักพี่ก็อยากให้รางวัลตัวเองให้ของขวัญตัวเองบ้าง แล้วบีอะไม่อยากได้บ้างหรอกระเป๋าแบรนด์เนมอะ อุ๊ยแต่เงินเดือนบีอะน่าจะซื้อไม่ได้นะ โอ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้อะพี่ไปซื้อดีกว่า
พี่แจงบีก็แค่เป็นห่วงอะอยากให้พี่มีเงินเก็บบ้าง พี่ตัวคนเดียวก็จริงนะพี่แต่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าฉุกเฉินอะไรมาพี่จะได้มีเงินสำรองไง อืมเงินเก็บอะมันสำคัญนะคะพี่ พี่เก็บเงินไว้บ้างก็ดีนะ บีเสียดายแทนพี่อะเอาเงินไปซื้ออีของแบรนด์เนมพวกเนี้ย
อืม มันก็จริงอย่างที่บีบอกนะพี่ พี่แจงอ่ะไม่จำเป็นต้องซื้อทุกแบรนด์ทุกเดือนก็ได้หรอกพี่ อืม
โอ๊ยไม่ได้หรอกพี่อะต้องมีทุกแบรนด์เราจะซื้อทุกเดือนเลย นี่ พวกเธอสองคนน่ะ คงไม่เคยให้รางวัลตัวเองหรอกสินะ นี่ พี่นะ ต้องซื้อทุกแบรนด์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่อ่ะเป็นผู้จัดการผักบุ้งสตูดิโอต้องหิ้วให้มันสมฐานะหน่อยสิ นี่ ไม่คุยกับพวกเธอแล้วไปทำงานต่อดีกว่า
ค่ะขอบคุณนะคะพี่แจง
ช่างเขาเถอะแก
พี่แจงเลยครับ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืมเรียบร้อยแล้วแหละของเดือนนี้ไม่น่ามีปัญหา
อืม โอเค
บี พี่แจงเขาซื้อของ มากมายขนาดนั้นอ่ะ เข้าเงินที่ไหนมาใช้อ่ะ เห็นว่าเพิ่งซื้อบ้านใหม่ไปด้วย
อืม
โห ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าน้ำมัน ค่ากิน โหนี่ เงินเดือนพี่แจงเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมก็ คงจะเป็นแบบนั้นแหละมั้ง
อืม
อืม
ช่างเขาเถอะ
พี่แจงขออนุญาตนะคะ
จ้า
ดีว่าบีเอาเอกสารมาให้พี่แจงตรวจนะคะ
อืม
โอ้ พี่แจง นี่ พี่ไปถอย iPhone สิบสาม Pro Max มาเลยเหรอ
ใช่ เมื่อวานตอนเย็นน่ะแวะไปซื้อมา
อุ้ยถึงว่าแหละตั้งแต่เลื่อนเป็นผู้จัดการเนี่ยพี่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์หมดเลยนะคะทั้งบ้านทั้งรถการแต่งตัวแล้วก็โทรศัพท์ใหม่อีกอะ
อืมโทรศัพท์อะบีพี่ซื้อไว้ติดต่อกับลูกค้าก็ซื้อให้มันสมฐานะหน่อย
อืม อืม เออเงินเดือนผู้จัดการนี่มันเยอะถึงขั้นซื้อทุกอย่างได้หมดเลยเหรอคะ
โอ้ยบี iPhone เนี่ยเขามีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน แล้วบ้านอ่ะก็ลากยาวไปเลยสักสามสิบปี รถอ่ะก็ลากยาวไปอีกสักเก้าปีจะได้ผ่อนสบายๆไง
เออว่าแต่แล้วเวลาพี่เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา พี่เอาเงินที่ไหนมารักษาล่ะคะพี่แจง
โอ้ยบี บริษัทเราอ่ะมีสวัสดิการนะ ประกันสังคมไง
อ๋อแล้ว ถ้ามันเกิดโรคร้ายแรงที่นอกเหนือจากประกันสังคมคุ้มครองล่ะคะพี่เอาเงินที่ไหนมาจ่ายอะ
โอ้ยบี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 หยุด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 เลย พี่อะแข็งแรง ไม่เป็นอะไรหรอกแล้วของพวกเนี้ย เราซื้อแล้วอ่ะผ่อนหมดอ่ะมันก็เป็นของเราทั้งนั้น
เออโอเคค่ะพี่แจงงั้นยังไงรบกวนพี่แจงตรวจเอกสารให้บีหน่อยนะคะงั้นเดี๋ยวบีขอตัวก่อนนะคะ
ได้จ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ดูให้นะ ฮัลโหลบี บีเข้ามาหาพี่ในห้องหน่อยสิ จ้ะ เชิญจ้า
ขออนุญาตค่ะ เออ พี่แจงเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะพี่
บีนั่งก่อนสิ
อ๋อโอเคค่ะ
บี พี่ ยืมเงินบีสักหมื่นหนึ่งสิ พอดีพี่ติดค่างวดรถไว้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวโบนัสออกสิ้นเดือนเนี้ยพี่คืน
อืม เออ ได้ได้ค่ะ เออพร้อมเพย์ใช่ไหมคะ
จ้ะ เงินแค่หมื่นเดียวอ่ะ บีไม่ต้องกลัวหรอกนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยโบนัสออกอ่ะพี่คืนให้หมดเลย
เออแต่พี่แจงรู้ได้ไงอะคะว่าเขาจะจ่ายโบนัส เพราะว่าเศรษฐกิจปีนี้มันแย่มากเลยนะคะพี่ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายหรือเปล่าอะ
ต้องได้สิบี มันเป็นหน้าที่ของบริษัทอยู่แล้วอะที่เขาต้องจ่ายให้เราอะ บีไม่ต้องห่วงหรอก
อืมค่ะ ค่ะได้ได้ค่ะ พร้อมเพย์นะคะ
จ้ะ เบอร์เดิมแหละ
เรียบร้อยค่ะพี่
เฮ้ยเข้าแล้ว ขอบคุณนะบี
ค่ะ
เดี๋ยวโบนัสออกยังไงพี่ก็คืนให้
ได้ค่ะได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวบีขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้า
เอ้า
บี
พี่หยาง
พี่แจงเรียกขึ้นไปพบเหรอ
อ๋อใช่พี่หยาง
มีอะไรหรือเปล่าน่ะ
คือพี่แจงเขามาขอยืมเงินบีหมื่นนึงอะ
ฮะ พี่แจง เป็นผู้จัดการ ยืมเงินลูกน้องเนี่ยนะ
เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่แจงเขาก็ช่วยบีไว้เยอะอะถ้าไม่มีพี่แจงอะบีก็คงไม่ได้เป็นผู้ช่วยหรอกไม่เป็นไรพี่อย่าคิดมาก อืมไป
อืมอืมอืม
บีไปทำงานก่อน
เราจะได้คืนไหมน่ะเงินน่ะ
อืม
ฮัลโหลบี บี พี่ขอยืมเงินอีกหมื่นหนึ่งสิ พี่มีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินน่ะบี นะ นะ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  เนี่ย เดี๋ยวโบนัสกับเงินเดือนพี่ออกอ่ะ พี่คืนให้บีหมดเลย ขอบคุณนะ พร้อมเพย์เลยนะบี จ้า จ้า
ได้ค่ะพี่แจง เดี๋ยวบีโอนให้นะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาใครโทรมาเหรอบี
อืมพี่แจงเขาโทรมายืมเงินเบียร์ค่ะพี่อัน
อีกแล้วเหรอ อันเก่ายังไม่คืน นี่จะเอาเพิ่มอีกละโหแล้วดูพี่แจงใช้ชีวิตหรูหราขนาดนั้นน่ะ แต่มายืมเงินลูกน้องเนี่ยนะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
อืมเอาน่ะพี่อัน พี่แจงเขาไม่เบี้ยวหรอก
อ่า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 ตามใจบีก็แล้วกัน เดี๋ยวหาว่าพี่ไม่เตือนอีกอ่ะ
อืม มาไปนอนดีกว่า ไป
โอ๊ย
เออ พี่แจงคะขออนุญาตค่ะ คือว่า บีจะกลับบ้านนะคะพี่ จะเอาเงินไปจ่ายค่าต่อเติมบ้านให้แม่ เออรบกวนพี่แจงโอนเงินให้บีหน่อยได้ไหมคะ
ได้บีแต่ พี่ขอก่อนวันหยุดยาวนะ บี บีไม่ต้องกลัวหรอก เงินแค่สองหมื่นน่ะพี่มีคืนแน่นอน ถ้าบี กังวลนะ บีเอากระเป๋าพี่ไปก่อนก็ได้ใบเนี้ยเกือบห้าหมื่น
เอออืมไม่เป็นไรดีกว่าค่ะพี่แจง ยังไงบี ฝากพี่แจง รบกวนหน่อยนะคะช่วยโอนเงินคืนให้หน่อย
จ้าไม่ต้องกังวลหรอก
ค่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวบีขอตัวก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำหน้าเครียดขนาดเนี้ย แสดงว่าไม่ได้คืนใช่ไหมล่ะ
อืม
พี่ว่าละ หัวหน้ายืมเงินลูกน้องอ่ะ ยากที่จะได้คืน แล้วเนี่ยอีกอาทิตย์เดียวอ่ะ ก็จะถึงวันหยุดยาวของบริษัทละ ไม่ได้คืนชัวร์
บีช่วยดูเอกสารนี้ให้พี่หน่อย
อ๋อ พี่วิวอ๋อได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เออหน้านี้น่ะ
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะบี บีเห็นพี่แจงไหมอ่ะพี่แจงลาเหรอพี่ไม่เห็นพี่แจงมาสองสามวันแล้วนะแกไปไหนอ่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่
อืมแล้วพรุ่งนี้พี่แจงจะมาไหมอ่ะพี่มีเอกสารสำคัญให้แกเซ็นด้วยอ่ะ
อืม
โทรไปก็ไม่รับด้วย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว พี่จัดการเอง
ค่ะ โอเคค่ะ แจงรับสิ โอ๊ย
บี
ไม่รับ
ไปเที่ยงละไปกินข้าวกันพี่หิวข้าวอ่ะ
เอ้า พี่อัน บีเป็นห่วงพี่แจงอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้แกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
แกก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เห็นแกมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวอ่ะ เรื่องหนี้แกนั่นแหละ เนี่ย พี่เห็นคนมาตามหาแกที่บริษัทหลายวันแล้วนะ
พี่อัน บีว่าเราไปหาพี่แจงที่บ้านดีไหมพี่นะ
ฮะ นี่ บีจะไปทวงหนี้แกถึงบ้านเลยเหรอ
ไม่ใช่ บีเป็นห่วงพี่แจงอ่ะเราไปดูแกหน่อยเนอะเนอะ
อ่าก็ได้ก็ได้แต่ไปกินข้าวก่อนนะพี่หิวข้าวอ่ะ
เออไปไปไป ไปไปไป
แล้วเดี๋ยวค่อยแวะไปเนาะ
เออโอเคโอเคไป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 
ไป
พี่แจงไม่รับโทรศัพท์อ่ะติดนะแต่ไม่รับอ่ะ
ติดไหม
พี่แจง
อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย
พี่แจงเอ้า
เฮ้ยบี
เอ้า
ไม่ได้ล็อกอ่ะ
ไม่ได้ล็อกเฮ้ยเราเข้าไปจะเสียมารยาทหรือเปล่าอ่ะ
พี่แจงก็พี่เราไม่น่าเป็นไรหรอก
เออเออเออไป เออ
พี่แจงพี่ผมเข้าไปนะ
พี่แจงไปไปพี่เข้าไปเลยเป็นห่วงมากกว่าตอนเนี้ย
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ประตูก็ไม่ล็อกอีกยังไงเนี่ย
อยู่ไหม
พี่แจง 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 อยู่ไหมพี่ พี่แจง
พี่แจงพี่ เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ เฮ้ยบีบ้านก็ไม่ได้ล็อก
เอ้า เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
เออพี่เข้าไปเถอะเข้าไปเถอะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
อุ้ย ทำไมบ้านมืดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะพี่หาสวิตช์ไฟก่อน
เออเออพี่ไปหาสวิตช์ดิ พี่แจง โอ้โอ้ พี่แจ ง พี่แจง พี่ไปหาที่อื่นดิพี่
โอ๊ย
พี่แจง
พี่แจงพี่
พี่แจง พี่แจง พี่แจง
พี่แจงพี่
พี่แจง เอ้า พี่แจง พี่ เฮ้ย พี่แจง พี่เป็นอะไรมากไหมเนี่ย พี่แจง
บี อัน นี่ บีมาทวงเงินพี่ถึงบ้านเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่พี่ บีไม่ได้มาทวงเงิน บีเป็นห่วงพี่นะ เห็นพี่ไม่ไปทำงานหลายวันน่ะ แล้วใครก็ติดต่อพี่ไม่ได้ด้วยอ่ะ
พี่เครียดอะบี พี่ปวดหัว นอนไม่หลับเลยอะเพิ่งงีบไปเมื่อกี้เอง บี อัน พอพี่ไม่ได้โบนัสอะพี่ไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ พี่ไม่มีเงินใช้หนี้เลยอะแล้วไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้อะมันมาตามทวงหนี้พี่ที่บริษัทอะพี่อายเขาอะบี พี่อะเป็นถึงผู้จัดการอะแต่ไม่มีเงินใช้หนี้อะ
พี่แจง พี่ปล่อยวางได้แล้วนะ ไอ้ตำแหน่งผู้จัดการมันก็แค่คนธรรมดาหรือเปล่าพี่ แค่พี่กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ชีวิตธรรมดาธรรมดาลดค่าใช้จ่ายลง แค่นี้ก็พอแล้วนะพี่ ฮะ
ลดค่าใช้จ่าย แล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้อะ
โถพี่ พี่ก็ขายของฟุ่มเฟือยของพี่ทั้งหมดสิครับ โทรศัพท์ iPhone เอ่ย กระเป๋าแบรนด์เนมเอ่ย แม้กระทั่งรถหรูของพี่อ่ะ ผมว่าของพวกเนี้ยมันไม่จำเป็นกับพี่เลยนะครับ ถ้าพี่ขายของพวกนั้นทั้งหมดทิ้งอ่ะ ผมว่ามันก็พอใช้หนี้แล้วนะพี่
พี่เคยมีอ่ะ ถ้าขายของพวกนั้นไปอ่ะ พี่อายคนอื่นเขาอ่ะ
โถพี่แจง บีอ่ะไม่เคยยินดีกับของนอกกายของแบรนด์เนมอะไรของพี่เลยนะ แค่พี่อ่ะเป็นพี่แจงที่น่ารักแบบเนี้ยก็มีคนรักพี่เคารพพี่แล้ว นี่ พี่เป็นคนมีความสามารถนะถึงได้เป็นผู้จัดการไง อืมไม่ใช่เพราะของแบรนด์เนมของนอกกายรถหรูของพี่หรอกจริงไหมพี่
อืม มันก็จริงนะ พี่อ่ะ จะขายของ แล้วเอาเงินไปใช้หนี้ น่าจะมีเงินพอใช้หนี้อ่ะบี ถ้าพี่ขายแล้วอ่ะ พี่จะเอาเงินมาคืนบีนะ
จ้ะพี่ ไม่ต้องคิดมากนะ
แล้วพี่จะขายบ้านนี้ด้วย พี่จะขายอ่ะ แล้วก็ไปอยู่คอนโดเหมือนเดิม บ้านหลังเนี้ย มันใหญ่โตเกินไป พี่อยู่คนเดียวอ่ะ อยู่ไม่ครบสักห้อง ซื้อใหญ่ไปอ่ะ ก็เท่านั้นแหละ
ดีแล้วล่ะครับพี่ พี่จะได้มีเงินเก็บ ไว้ใช้ตอนที่พี่ฉุกเฉินจริง
อัน บี พี่ขอบคุณเราสองคนมากๆเลยนะ ที่มาหาพี่อ่ะ ไม่งั้นอ่ะ พี่นอนเน่าอยู่ในห้องเนี่ยแหละ ไม่พออ่ะ ยังมาช่วยเตือนสติพี่อีก
เอาเถอะพี่บีว่าตอนเนี้ยพี่ลุกไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวบีหาอะไรให้กินจะได้มีแรงเนาะ แล้วไอ้เรื่องอื่นอะเราค่อยว่ากันทีหลังเนาะ ไป เฮ้ยมานอนซมอะไรเนี่ย
ๆมาพี่เดี๋ยวไปคิดเรื่องอื่น
ไปลูก
เบาๆ
อืมอืมป่ะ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 อยากกินอะไรอยากกินอะไรพี่แจง
อัน หาคนซื้อบ้านให้พี่หน่อยสิ
โอ้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วง
เฮ้ย พี่แจง
ไปกินข้าวกินน้ำก่อน
ไป